ามว่ะ
เอองาม มันเป็นลูกแก้ว
งามมันดูไหม
มันเป็นลูกแก้วแท้ ถ้าเป็นลูกแก้วที่มันไม่แท้ มันจะลอก มันจะไม่สวย
พี่ชัยแกพักหรือยังน่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้วเอาไปกินข้าวละ
ไปกินข้าวกินดิ
ใสสวยเลย
เอาแล้วแกถอดหมวกไว้เลยน่ะยืนแว่งอย่างนั้นน่ะ
อืม แมน
นั่นไงกับแกทับติดโมโมเสสอยู่นั่นน่ะไปกินข้าวอยู่
อ๋อพี่มนต์น่าจะพี่มนต์ออกไปปะแต่ว่าเห็นรถเราออกไปอยู่
เออ
ไปถ่ายวันนี้ได้ไป โอ้เหงือ
ขาวไม่กรองเลยพี่นาที
พูดอะไรไม่เคยถูกเลย
ไม่ใช่เห็นแล้วโอเคขับออกไปนึกว่าแก
อันนี้ไหมยังนี่
ก็เห็นรถออกไปเหมือนกันเมื่อกี้น่ะ
อันนี้เอามาให้เป็นแก้วสารพัดนึก
อ๋อมุมนี้สวยเลยนี่มุมนี้นี่
ให้ FC บูชาที่ระลึก
เอามือออกเออ
เอ้ากูก็โอ้โห
อธิบายมาก็พอ
ถ่ายมือนี้ถ่ายได้มือนี้ถ่ายได้มือนั้นห้ามถ่าย
เออ
เอออันนี้ถ่ายเข้าไปเลย
อันนี้เป็นลูกแก้วสารพัดนึก เป็นที่ระลึกของปีปีหกหกเนี่ยมีแค่ร้อยลูกใครจะสั่งก็สั่งมาราคาเก้าเก้าส่วนตรงนี้ห้าเก้าเก้าที่ระลึกเหมือนกัน แก้วสารพัดนึก
อันนี้สวยนะ
เดี๋ยวเราจะไปให้ครูอ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดวงธรรมปลุกเสกก่อน
ให้ดวงธรรมอ่ะ
อยู่ที่วัดวัดวัดบนเขาบนภูที่นิคมคำสร้อยก่อน แล้วก็เอาลงมา
อ๋อวัดบนพุทธคนเอาอธิษฐานจิตเอานะ
ปู่พีก็ได้เลยพี่
ได้
ยังวนไปหาอยู่เนาะ
เฮ้ยแต่ผมมีได้อยู่
เอา
อ่ะ
เอาป่ามา
ออกแล้วยัง
วางเบาๆหน่อย
เอาออกเลยไหมแยะมาก
เอาป่ามาป่ามาป่ามา
เอากัน
ป่ามาป่ามาป่ามา มาป่ามาป่ามา สวยนะ
เราต้องไปยิงทางโน้นเข้ามา
เริ่มจะแสง
พี่ทั้งพี่เขาไปย้อนแหม มาทางพี่เต๋อ
งามอยู่
มาทางพี่
มันจะแสงบ่งามบ่เงา
โอ้
เขาซองอย่างนะซองอย่างนะ
มาพี่ไม่ใช่นั่นน่ะจะไปสลอสแลอยู่น้ำเพิ่น
ขามันหน่อย
ยับยับมายับยับมาฟังหาอะไรอยู่ปะ
ประกาศประกาศประกาศ
อย่าใจเย็นๆนะนะเอาเอาเอายืนเขาคู่กันนะแม่เราสองผัว
ประกาศนี่นะครับ
เราจะโชคดีเย็นนี้สี่โมง
เมียเนี่ย
โมงเยอะ
เย็นสาธุ
เอ้าไม่ออกวันนี้ป่ะ
เออ แม่แอน
อธิษฐานเอากันนะ
ไม่ใช่ โอ้ลุง
อธิษฐานเอากันนะ
ดูไปเที่ยวเล่าอีกแล้วป่ะ
โอ้ถ้า ถ้าถ้ามีลูกใหญ่ๆเนาะเอามาตั้งหน้าองค์ปู่นะ
สาธุสาธุ
นี่ก็นี่แหละจะขึ้นจะขึ้นบวงสรวง
จะมองจะมองกลับ มองกลับองค์ปู่นะไหม
ครับป้า
เนี่ย
หืม
ก็จะเป็นสะท้อนกลับ
อันนี้นะคะทุกคนก็สวัสดี FC ช่องลุงพลป้าแตน
เดี๋ยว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 จ้าเดี๋ยวจ้า
family นะคะ
ชอบซิดปากแปรน้ำแน่
แล้วช่องช่องค่อยบอกใช่แล้วนะครับ
เบานุน้ำ
แล้วก็ FC ช่องโมโนมนะคะ
แล้วช่องค่อยบอกใช่แล้วครับ
ชิดปากแปรน้ำแน่
เบานุพร้อม
บอกช่องเจ้าของว่ะ
บอกก็สอง
มันอย่างนี้นี่ที่ปัดจะแปดเลย
เอามาตามเนาะ
มีมีลูกเล็กกับลูกใหญ่นะครับ
ใช่ครับ มีสองสองขนาด
อันนี้จะเป็นลูกแก้วที่ระลึกนะคะ ในงานบวงสรวงองค์ปู่ปริจิตร
อืม
ง่าย ๆนะคะ ปีนี้เนี่ย ปีเดียวเท่านั้นนะในที่จัดหัวปีท้ายปีนะปีต่อไปเราจะจัดทุกวันที่
อืม
10ธันวาคมนะ
อ๋อนึกว่านึกว่าจะจัดทุกวัน
ถ้ายังมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป แล้วก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปให้ได้ให้เราได้จัดทุกปีทุกปี ทุก 10ธันวาคม
อืม
แต่ปีนี้พิเศษ หัวปีท้ายปีมกราคม 9 มกราคมเราจัดไปแล้ว ท้ายปี 10ธันวาคมนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะสำหรับของที่ระลึกลูกแก้วที่ระลึกนะคะสำหรับท้ายปีนะคะ ก็ ลูกแก้วนะคะนี่เท่าไหร่นะพี่นาที
อ่าลูกใหญ่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ เดี๋ยวจะ
ขนาดใหญ่
เอ่อเขาเรียกว่ามีมีให้
สามารถอ่าสามารถสามารถสั่งได้เลย
ให้ก่อนเราจะเอาก่อนเราจะเอาขึ้นพิธีเนี่ย
เราผมผมจะเอาไปให้อ่าปลุกเสกก่อนครับ
บุกบุกเสก บุกเสกนะคะปลุกเสกก่อน
สั่งจองได้เลย
ครับ
แล้วก็จะเอามาขึ้นโต๊ะบวงสรวงอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
พอเสร็จงานเหมือนปีที่แล้ว
อะไรนะพี่จะเอาไปให้ครูบาศรีวิชัยปลุกเสกก่อนป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ลุงอย่าล้อเล่น รู้เรื่องรู้ราวเลยนะคะ ทุกคน
อืมโดน
นะถ้าใครนะคะที่จะสนใจนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกหนึ่งปี
ครับ
ปีนี้มีหัวปีท้ายปีนะเก้ามกราไปแล้วรอบหนึ่ง
พี่จะมากี่สีพี่
สิบธันวาอีกรอบหนึ่งเนี่ยพิเศษมากปีนี้เนี่ย
สีประจำวันเกิดครบเจ็ดสี
เจ็ดสีทำไมมีแค่นี้
นะคะ เป็นที่ระลึกเลย
ดูให้ดีดูให้ดีดูให้
มี
ลูก
ดี
จำนวนจำกัด
ใหญ่ อ่าหนึ่งร้อยลูกหนึ่งร้อยลูกนะคะ
สีส้มเด้ยังบอกขึ้นมาอยู่ลูกน้อย
ทุกคนเราไม่ได้ทำเยอะนะคะ
นี่
หนึ่งร้อยลูกลูกใหญ่เนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ
ครับ
ก็สั่งจองมาได้ที่
แอดมิน
แอดมินนะคะแอดมินไลน์แอดทีพิสกินนะคะ ส่วนลูกเล็ก
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ก็ถ้าใครสนใจจะ
ลูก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 ใหญ่มีกี่สีครับ
ลูกใหญ่มีสี่สีนี่ค่ะ
เออลูกเล็กเหรอครับ
ลูกใหญ่มีสี่สี ลูกเล็กมี กี่สีอะเยอะอยู่
ลูกเล็ก ลูกเล็กมีอ่าเจ็ดอ่าเจ็ดสีครับ
เจ็ดสี ลูกเล็กมีเจ็ดสี
สีอะไรอีกสีหนึ่ง
สีประจำวันเกิด
สีอะไรอีกสีหนึ่ง
ลูกเล็กลูกเล็กลูกใหญ่สี่สี ลูกเล็กเจ็ดสี
สีแดง
แดงไม่มี
สี่เจ็ด
สีอะไรอีก
นะคะ ทุกคน
สีส้มส้ม
อืม
ส้ม
ได้ยินไหมอ่ะ
ยังไง
อะ
ได้ยินไหม
ครับ
สีเหลืองเลย
ลูกใหญ่สี่สี ลูกเล็กเจ็ดสี
เหลืองไปแล้วไง
ตามนี้เลย
สี่เจ็ด
สีส้มเหรอทีนี้
สี่เจ็ด
อ่า
อ้าว ไม่ได้ถือเว้ย นี่นี่นี่เออนี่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 
อ่า
เนี่ยอันนี้ก็สีเนี่ย
อันนู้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 น
นี่
เอาตัวใดกัน
โอ้
ตกลงอันไหนกันเนี่ย
แน่
นะคะทุกคน ก็ถ้า FC ท่านใดสั่งสนใจสั่งจอมันก็ได้ที่ไลน์แอดทีวีสกินนะคะ เป็นที่ระลึกสำหรับปีนี้ปี 2566 หัวปีท้ายปีนะคะ
หกสิบหก
หัวปีท้ายปีเลย
คือต้องชี้แจง FC ครับว่าราย
พิเศษมาก
รายได้นี้เราบูรณะองค์ปู่เนาะ
รายได้บูรณะองค์ปู่ค่ะทุกคนนะคะ
องค์ปู่ใช่ครับเราเราต้องใช้เงินบูรณะเยอะ
เน้นย้ำนะคะเป็นที่ระลึกในวันงานบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าใคร FC ท่านใดต้องการที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไร จุดเทียนชัย
ครับ
จุดเทียนชัย
จุลชัยอ่ามีอยู่เก้าต้นนะครับเป็นเทียนเป็นเทียนนพเคราะห์สะเดาะเคราะห์
มีอยู่เก้าต้น เทียนนพเคราะห์สะเดาะเคราะห์เก้าต้นนะคะต้นละ
ครับ ต้นละสองพันห้าร้อยห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สองห้าเก้าเก้า
ครับ มีแค่เก้าต้นเท่านั้น
มีแค่เก้าต้นสองห้าเก้าเก้านะคะทุกคนมีแค่เก้าต้นนะคะ
ครับ
เอ่อส่วนเอ่อเทียนนะที่ประจำวันเกิด
ที่อาจารย์ไม่เกิดก็เป็นเป็นเจ้าของคนที่คนที่เขาสร้าง
เจ้าของแต่วันเอ่อเจ้าของคนที่เขาสร้างนะคะ
อ่า
ทุกคนเจ้าของที่สร้างนะคะ
ใช่ครับ
ก็อันนั้นไม่เกี่ยวกัน
ก็ชี้แจงครับ ใครอยากจุดเทียนนพเคราะห์มีอยู่เก้าต้นเท่านั้นนะครับแจ้งที่แอดมินได้เลยนะครับ
ก็แจ้งที่แอดมินได้เหมือนเดิม
โอนตังมาแจ้งแอดมินลงชื่อไว้วันงานมาจุดที่ที่หน้าหน้างาน
มาจุดที่คือเพราะว่าเราอยากได้ชื่อ
ใช่ครับ
นะคะชื่อจะได้ชื่อเก้าท่าน
ครับ
นะสองสองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งต้นนะคะเทียนก็รายชื่อก็จะแอดมินจะได้จดไว้นะคะเวลาวันงานเราจะได้ประกาศแล้วก็ให้มายืนรอจุดเทียนกันนะคะ
เก้าบาทครับ ต่อหนึ่งต้น ใช่ครับ
ทุกคน
อื
ก็จะประมาณนี้นะคะ
ป้าชอบสีไหนครับ
สี่เจ็ด
สี่โอ้โห
นะคะทุกคน
สี่ห้าเจ็ด ทำทำเหรอ
นะ
ทันพี่ทัน
สวยนะ สวยนะลุงลุงเกิดวันอังคาร
สวยสวย
อังคารสีชมพู
โอ้
นี่เหรอ
อืมป้าเกิดวันอะไรวันพุธคืน
นี่ไง สีขาว
สีขาว อืมแป๊ะเกิดวันอะไร
สีเขียว
ผมเกิดวันอังสุมาริน
ฮ่า
ห้าบาทสิบบาท
เฮ้ย มันแปลกจังเลย
ทำไมป้า
ทำไมป้ามองลูกแก้วเหมือนป้าหัวขึ้นอย่างนี้
หืม
แต่ว่าตัวนี้แอชชิดหัวทิ่มลงดิน
อ้า
เอากันมองย้อนกับหัว
ของเจ้าคือกัน
ว
เจ้ากับหัวถิ่มลงดิน
เจ้าก็หัวทิ่ม
อ้าวบอก
นี่แนมทางทุกข่อย
ลงดินอยู่นี่ทั้งนี้
ก็แปลกใจไงถ้าทำไมหัวเราขึ้นทำไมหัวแอชชิดมันทิ่มลงดินวะ
คอยคอยคอยมองทางนี้เจ้าละหัวทิ่ม
อ่าแล้วก็อ่า FC ท่านใดนะครับ ที่สนใจก็ติดต่อที่แอดมินได้เลยครับไลน์แอด TP Skin Official หรือใครอยากจะทำโรงทานสินค้า กาแฟโกโก้ก็มาติดต่อที่แอดมินได้เลย แต่แต่วันงานนี้ก็มีมีอ่ามีซุ้ม ซุ้มสบู่ แล้วก็ซุ้มของกาแฟแจกในวันงาน
ลงทานแจกเยอะมากนะคะ
เยอะมากครับ
ก็จะมีเน้นๆที่เราได้ยินก็ลงทานจาก
จะอ่าเจ้า
เอ่อเจ้าปู่กับแอดหนิง
เจ้าปูกับแอดหนิง แล้วก็
เอ่อป่าช่างแม่งพี่นิสาแล้วก็นางมาร
บาจังแม่พี่สา
เจ้าปู่นี่จะเป็น
ร้าย แล้วก็
เจ้าปู่นี่จะเป็น
ทาง ยูทูบเบอร์พี่นุวัฒน์ผู้หลักเยอะมากเลยนะ
ไม่
ครับ
บอกจำนวนเขาไหมล่ะ
ไม่เป็นไรบอกแค่มีโรงทานอันนี้
แต่เขาพูดในไลฟ์แต่เขาพูดในไลฟ์อยู่ว่าแอดหนิงก็จะมีน้ำมันสกัดมะพร้าวเป็นอะไร
อ่าได้ได้ได้พูดได้
เพราะเขาแจ้งในไลฟ์เขาอยู่
อ่าเขาจะทำอะไรเขาอยู่เดี๋ยวก็วันงานก็แล้วกันเพราะมันจะเยอะจะหลายคน
อืม ใช่ครับ
ถ้าจะไล่ก็ประมาณนี้ แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งฝากอีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับคนที่จะมาป่วนงาน คนที่จะมาป่วนรับตังค์ในกระเป๋าก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะขึ้นป้ายไว้นะคะ ทุกตรงเนี้ยตรงลานลุงพลป้าแตนลานปู่ไพจิตรเนี่ยนะคะ ทุกคน เข้าใจว่าทุกคนเข้าใจว่ากล้องเยอะนะ กล้องเราจับทุกมุมมองนะคะ ทุกคนก็แล้วเราจะขึ้นป้ายไว้ด้วยว่า ถ้ามันเกิดความเสียหายกับงานคุณต้องรับผิดชอบ
ทั้งหมด
ทุกๆกรณีเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวให้
นะแล้วถ้าใครคิดจะจ้างป่วนหรืออะไรป่วนก็
หมุนเอาก็ได้มั้ง
ก็เดี๋ยวให้ช่าง CCTV มา
คิดดูให้ดีนะคะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความ
ปรับกล้องไปตรงนู้นด้วย
กับตัวอยู่กับตัวอยู่
ปลอดภัยนะคะ
เดี๋ยวเจอค่อยบอกเจ้าแล้ว
เงินหมุนมาใส่ร้านนี่หมองร้านนี่ฮัน
ฮะ
เดี๋ยวเจอค่อยบอกเจ้าแล้ว
ตอนนี้เหรอ
จับมันจับมันเอาหมดเลยจับมันหมดเลยจับมันหมดเลยจับมันหมดเลยเดี๋ยวเจอเขาบอกเจ้าแล้ว
จับใคร ฮะ เขาบอกจะแล้วจับมันจับมันจับหัวมัน
นี่จับไหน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 
โอเคนะครับ FC
อ่า
ไลน์แอดทีพีสกิน
อ่า
สูงหน่อย
Official
กล้อง
สูง
นะครับ
กล้องกล้องตามเลย
หน่อย กูจะเอารถก็ค่อยแปะแปะ
ก็ตามนี้นะคะลูกใหญ่
ซื้อแล้วเมื่อวานเนี่ย
ลูกใหญ่ 999
ครับ
ลูกเล็ก
ห้าเก้าเก้าเทียนสองห้าเก้า
599 นะคะทุกคน เทียน 259 นะคะ
เทียนมีเก้าต้นเท่านั้นนะครับ
เฮ้ยเสียงสองเสียงเสียงไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรสองห้าเก้า
สองสองห้าห้าเก้า
เอ้อ
สองห้าเก้าเก้า
อ่าสองห้าเก้า
โอ้ยเบาสามเดือนทั้งหมดถือ
โอ้ยนั่งฟังเลยไม่รู้เรื่องเลย
เทียน 2,599 นะ
เก้ามี
เออ
คะ
เก้าต้น เทียนมีเก้าต้น
อือหือ
แหมพอย่อหน่อยไม่ได้เลย
อืม
อ่า
เนาะสองห้าเก้าลดไปเพื่อพันเลยอะ
ก็จะเป็น อ่า ลูกแก้วลูกใหญ่สี่
ลุงมาพูดอะไรไหมลูกแก้วอ่ะให้ลุงพูดหน่อยไหม
สี่สี ลูกเล็ก เจ็ดสีสี่เจ็ดค่ะทุกคน
โอเค
ลุงพูดหน่อยลูกแก้ว
นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
สรรพคุณคือยัง
ขัน ขั
ับ
ไง
นมา